สวัสดีครับ มาพบกับบอยอีกแล้วนะครับ กับเพจนิสสัน OK-DEE เดี๋ยววันนี้บอยจะมารีวิวรถกระบะยกดัมติดตั้งกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา พร้อมหน้าจอ Android ขนาด สิบ นิ้วนะครับผม ก่อนจะมาชมรถนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับ ตามมาเลย เริ่มจากด้านหน้านะครับ ตัวด้านหน้านะครับ เราจะติดตั้งกล้องไว้ใต้โลโก้นิสสันนะครับ ครับผม มาจุดถัดมานะครับ ตามมาเลยครับ นี่ครับผม กล้องซ้ายขวาจะติดอยู่ใต้กระจกนะครับ เดี๋ยวก่อนไปดูกล้องด้านหลัง เดี๋ยวบอยขอแวะยกดัมก่อนนะครับ ครับผม นี่เลยครับ ยกดัมไฟฟ้า ลูกค้าสามารถกดยกไฟฟ้าได้เลยครับ เพื่อความสะดวกสบายนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวบอยยกลงนะครับ กดด้วยไฟฟ้าทีเดียวเลยครับ ตามมาดูกล้องจุดถัดไปนะครับ ครับผม กล้องหลังนะครับผมจะติดตั้งอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่บนป้ายทะเบียนนะครับ เพราะว่ารถยกดัมมันจะมองไม่เห็นนะครับ เวลาถอยเรามีกล้องให้ด้วย เพื่อความปลอดภัยของลูกค้านะครับ ส่วนกล้องสี่ตำแหน่งตามนี้เลยครับผม เดี๋ยวบอยจะพาไปดูภายในกันต่อนะครับ ว่าเครื่องเสียงเป็นแบบไหนนะครับ ตามมาเลยครับ มาชมหน้าจอกันต่อเลยนะครับ ว่าหน้าจอสามารถเชื่อมต่ออะไรได้บ้าง ตามมาเลยครับ นี่เลยครับ ตัวหน้าจอเป็น Android นะครับผมขนาด สิบ นิ้ว เป็นจอทัชสกรีนนะครับ เปิดจอขึ้นมาเป็นแบบนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวบอยจะพาไปดูเมนูนะครับ กดตรงนี้เลย นี่หน้าจอจะโชว์เลยครับ จะมีกล้องให้ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ หรือลูกค้าสามารถเชื่อมต่อตัวบลูทูธก็ได้นะครับ เวลารับโทรศัพท์คุยโทรศัพท์ได้เลยนะครับ ฟังเพลงได้ ฟังวิทยุได้นะครับ ถัดมานะครับ นี่เลย สามารถดู Facebook ได้ หรือค้นหาข้อมูลใน Google ก็ได้นะครับ เปิดเป็นแมปก็ได้ สามารถโหลดแอปเพิ่มเติมได้นะครับ ใน Play Store เนี่ยครับ ถัดมานะครับ นี่เลย มี YouTube ด้วย สามารถดูหนังฟังเพลงได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูตัวกล้องนะครับ นี่เลย กล้องนี่ครับ ปึ๊บ กล้องจะโชว์เลยนะครับ เดี๋ยวบอยจะพาไปดูฟังก์ชันของกล้องนะครับ เราสามารถกด สาม ดี ได้นะครับเนี่ย ตัวกล้องจะหมุนให้รอบคันนะครับ ภาพคมชัดมากๆ เนี่ยครับ กดกลับนะครับ สามารถเลือกทีละโหมดได้นะครับ ซูมก็ได้นะครับ หรือเป็นกล้องหลังก็ได้ เลือกเป็นแบบซ้ายขวาก็ได้นะครับ แบบซ้าย กล้องขวา หรือกล้องซ้ายขวาก็ได้นะครับ ภาพชัดมาก หรือจะกดดูเป็นแบบมุมกว้างก็ได้นะครับ นี่ ที่สำคัญเราสามารถถ่ายภาพได้ด้วยนะครับ นี่ครับ ถ่ายได้เลย หรือจะดูข้อมูลที่บันทึกไว้ก็ดูได้นะครับ เรามากดที่สามปุ่มเนี่ยครับ แล้วก็ไปกดไปที่วิดีโอนะครับ ข้อมูลทั้งหมดที่บันทึกไว้ก็จะโชว์นะครับ เลือกดูได้เลย เราจะลบก็ได้นะครับ ถ้าจะลบทำนี้เลย กดนี้นะครับ แล้วก็เลือกลบได้เลยเนี่ยครับ เลือกตรงนี้ ลบทั้งหมด เดี๋ยวกลับไปหน้าจอใหม่นะครับ นี่หน้าจอแบบนี้ เดี๋ยวบอยจะใส่เกียร์ถอยให้ดูนะครับว่าเป็นแบบไหน เวลาใส่เกียร์ถอยนะครับ มันจะโชว์กล้องให้เลย นี่ครับ โชว์ให้เลย เวลาเราเลี้ยวซ้ายขวากล้องจะโชว์ให้ด้วยนะครับ นี่ครับ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา กล้องชัดมากเลยครับ หลักๆนะครับ ที่บอยจะแนะนำก็คือตัวกล้องนี่แหละครับ สามร้อยหกสิบ องศา กล้องชัดมากๆนะครับ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้ลูกค้าเวลาถอยนะครับผม ออปชั่นครบมากครับ ประมาณนี้เลยครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจกระบะยกดั้มสนใจตัวหน้าจอตัวกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา สามารถทักมาสอบถามทางเพจ Nissan OK-DEE ได้เลยนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก่อนจบคลิปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ